เคยรู้สึกไหมทำงานมาหลายปีแต่ชีวิตแทบไม่ขยับไปไหนเงินเดือนเข้าทุกเดือนแต่เงินเก็บยังเท่าเดิมเพราะสิ่งที่คุณมีคือรายได้ค่ะแต่สิ่งที่คุณขาดคือกำไรชีวิตลองมองง่ายๆว่ามนุษย์เงินเดือนก็คือธุรกิจเล็กๆธุรกิจหนึ่งเงินเดือนของเราเท่ากับยอดขายค่าใช้จ่ายประจำเท่ากับต้นทุนแล้วสิ่งที่เหลือนั่นแหละคือกำไรแต่ปัญหาคือหลายคนใช้เงินหมดพอดีทุกเดือนกำไรเท่ากับศูนย์บางคนเก็บเงินได้แต่ไม่เอาไปลงทุนกำไรก็ไม่งอกบางคนใช้เวลาและแรงกายหมดไปกับงานแต่ไม่พัฒนาทักษะใหม่ๆก็ไม่ต่างจากรายได้ชนเพดานผลลัพธ์คือถึงทำงานหนักแค่ไหนก็ไม่มีทางเติบโตเพราะธุรกิจมีแต่ยอดขายไม่มีกำไรสุดท้ายก็ไปต่อไม่ได้มนุษย์เงินเดือนก็เหมือนกันค่ะถ้าคุณมีเงินเก็บแต่ไม่จัดการเงินก้อนนั้นก็เหมือนกำไรที่นอนตายไม่สร้างมูลค่าเพิ่มแต่ถ้าคุณเอาไปลงทุนมันจะกลายเป็นสินทรัพย์ที่ทำงานแทนคุณและถ้าคุณพัฒนาทักษะใหม่ๆคุณกำลังเพิ่มเครื่องจักรเพิ่มศักยภาพการผลิตของธุรกิจตัวเองนี่คือความแตกต่างระหว่างคนที่อยู่ที่เดิมกับคนที่โตขึ้นทุกปีเพราะกำไรชีวิตไม่ได้วัดแค่ตัวเลขในบัญชีแล้วจะสร้างกำไรชีวิตได้อย่างไรเริ่มจากตัดกำไรออกมาก่อนใช้เก็บเงินให้เป็นระบบต่อมาทำให้กำไรทำงานแทนคุณด้วยการลงทุนไม่ว่าจะเป็นกองทุนหุ้นหรือประกันที่สร้างผลตอบแทนและสุดท้ายสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองเช่น upskill เพิ่มหรือทำงานเสริมเล็กๆที่ต่อยอดได้จะเห็นได้ว่าโอกาสไม่ใช่สิ่งที่รอให้เข้ามาแต่มันคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นจากการจัดการเงินและการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนั่นเอง